สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูจี๊ดนะครับ ครู Apichai kebwai นะครับ หวังว่ายังจำคุณครูจี๊ดได้นะครับ ใครได้ยินครูจี๊ดหรือเห็นครูจี๊ดแล้วก็ส่งงานเก่าด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับครูจี๊ดก็จะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นนะครับ เมื่อ EP ที่แล้วก็เราจบกันที่ระบบหายใจนะครับสำหรับ EP นี้ก็มาเจอในเรื่องของพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นนะครับ มาดูตัวชี้วัดเลยนะครับที่สำคัญเลย วิเคราะห์พฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์และการติดเชื้อเอดส์และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ มาดูผังการเรียนรู้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ พฤติกรรมของวัยรุ่นนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับ และเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกัน และการป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับสำหรับวันนี้เราไปเรียนรู้เรื่องพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ของวัยรุ่นกันเลยนะครับ เรามาดูนะครับว่าพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือปัจจัยแรกก็คือความก้าวหน้าของเทคโนโลยี และสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมที่เสี่ยง อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มต่อการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาสังคมตามมาเช่น การตั้งครรภ์ การยุติการตั้งครรภ์ การเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็การติดเชื้อ HIV หรือว่าโรคเอดส์นะครับ โดยสาเหตุสำคัญเลยก็คือทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวเหล่านี้นะครับ เพราะว่านักเรียนอาจจะไม่เข้าใจหรือวัยรุ่นส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้นะครับ มาดูพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ข้อ 1 เลย พูดง่ายๆ มีการสัมผัสนะครับ แตะต้องร่างกายกันนะครับ แล้วก็นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ แค่นั่งใกล้กันก็รู้สึกดีแล้วนะครับ วัยรุ่นส่วนใหญ่นะครับ เริ่มโตนักเรียนป .6 หรือว่าป .5 นะครับ วัยรุ่นมัธยมก็ได้นั่งใกล้กับสาวๆ หรือว่าผู้หญิง หรือว่าผู้หญิงได้นั่งใกล้ผู้ชายก็จะมีความรู้สึกอบอุ่นนะครับ ก็เป็นการ spark กันได้นะครับ 2. การเที่ยวกลางคืนนะครับ ซึ่งมีผลต่อการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับทำให้ขาดสติแล้วก็ขาดการยับยั้งชั่งใจนะครับ มาดูข้อ 3 การไปในที่เปลี่ยวหรือสถานที่รกร้างเพียงลำพังโดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็คือหลีกเลี่ยงนะครับว่าเราไม่ควรไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนที่เป็นนักเรียนหญิงนะครับ ควรจะมีผู้ปกครองไปด้วย พี่ไปด้วยหรือเพื่อนไปด้วยนะครับ เพื่อนผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่เพื่อนผู้ชายนะครับ ไม่ควรนั่งในที่ที่เปลี่ยวนะครับ หรือว่าลับตาคนนะครับ 4. การเล่นอินเทอร์เน็ต การเล่นเกมออนไลน์ การมั่วสุมในด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนหลายคนนะครับ หรือว่าข่าวที่ออกมา ก็ส่วนมากนักเรียนจะถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ เช่น ส่วนใหญ่เลย90%นักเรียนเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ เล่นเกมออนไลน์แล้วก็เจอกัน ได้คุยกันได้พูดกันแล้วก็นัดเจอกันโดยที่ผู้ปกครองไม่รู้นะครับ แล้วก็ทำให้มีความเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ฉะนั้นนักเรียนก็อย่าติดอินเทอร์เน็ตมากนะครับ อย่าติดเกมมากนะครับ ตั้งใจเรียนก่อนละกันในสถานะตอนนี้นะครับ 5. การดูสื่อต่างๆที่ทำให้กระตุ้นความรู้สึกทางเพศ ตอนนี้พูดง่ายๆนักเรียนหลายคนอาจจะเปิดคลิปวิดีโอนะครับ คลิปที่อนาจารหรือว่าคลิปที่ไม่ควรเปิดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากนักเรียนแล้วฝากผู้ปกครองในการควบคุมด้วยในการเล่นโทรศัพท์ในการเล่นเกมออนไลน์นะครับการใช้โทรศัพท์นะครับ เพราะนักเรียนก็สามารถโหลดได้ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องรู้จักคิดรู้จักใช้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะครับ และ 6 นะครับ การหลงเชื่อผู้ที่ไม่หวังดีเพราะความเข้าใจผิด พูดง่ายๆเป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้ถูกข่มขืนได้ ก็คือจะมีนักเรียนชั้นโตๆโรงเรียนอื่นมาอยู่หน้าโรงเรียนนะครับ เป็นต้นอาจจะพูดคุยกันติดต่อกันทางในออนไลน์ทาง Facebook ทาง LINE ที่เราได้เจอกันแล้วก็นัดเจอกัน พี่ผู้ชายก็จะมารับหน้าโรงเรียนนะครับ นักเรียนหญิงก็ไป ก็คุณครูก็เตือนนะครับก็อย่าไปนะครับ เป็นพฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนะครับ และรับผิดชอบควรเกิดจากความรักนะครับ ความเข้าใจ ความยินยอมพร้อมใจ และความพร้อมใจของทั้งสองฝ่าย ซึ่งถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ และมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย โดยที่ไม่เป็นการทำร้ายตนเองและผู้อื่นนะครับ ไม่ทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อม ครูจี๊ดขอขยายความคำว่าความยินยอมพร้อมใจนะครับ ไม่ใช่ว่ายินยอมพร้อมใจในทุกวัยนะครับ นักเรียนควรจะมีเพศสัมพันธ์ในวัยที่อันควรนะครับ ไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ในวัยที่กำลังเรียนนะครับกำลังศึกษานะครับ เพราะว่าจะทำให้เรียนเสียอนาคตได้นะครับ นักเรียนควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับ ก่อนที่จะมีแฟน ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ว่ามันควรเกิดจากความรักหรือว่าความหลงนะครับ มาต่อนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเห็นไหมครับ เมื่อไม่พร้อมที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็ให้ปฏิเสธนะครับ หรือหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ลับตานะครับ อยู่กัน2ต่อ2นะครับ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องป้องกันโรคและป้องกันการตั้งครรภ์นะครับ โดยใช้ถุงยางอนามัยนะครับ อย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับ และเชื่อว่าการพกถุงยางอนามัยไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ การใช้ถุงยางอนามัยเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น หากไม่ใช่ถือว่าประมาทนะครับ เรามาดูสุดท้ายเลยนะครับ กรณีที่ถูกข่มขืนต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์และการรับการดูแลรักษาที่ถูกต้อง แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ การถูกข่มขืนนะครับ พฤติกรรมเสี่ยงที่ถูกข่มขืนก็คือนักเรียนไปที่ลับตาคนนะครับ นักเรียนออกไปในที่เปลี่ยวโดยลำพังนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมเหล่านี้จะส่งผลให้นักเรียน ถูกข่มขืนหรือถูกอนาจารได้ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวที่ วับวับแวมแวมแต่งตัวที่โป๊นะครับ ไม่เหมาะสมนะครับ ควรแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะครับ ในการออกนอกเคหสถานออกนอกบ้าน หรือว่าไปไหนมาไหนคนเดียวก็ไม่ควรที่จะไปนะครับ จะทำให้ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้นะครับสำหรับ EP นี้ เกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงในการมีเพศสัมพันธ์นะครับ ก็จบลงนะครับ ครูจี๊ดก็ฝากให้นักเรียนได้ศึกษา ความรู้หรือว่าเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนที่ครูประจำชั้นแจกไปนะครับ เพราะว่าเกี่ยวกับหน่วยการเรียนนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนนะครับ ของวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาสำหรับใบงานวันนี้นะครับ ครูจี๊ดก็ มีนะครับไว้ท้ายคลิปนะครับ ครูจี๊ดก็จะส่งไว้ให้นะครับ นักเรียนที่สามารถปริ้นได้ก็ปริ้นมาทำเลย ส่วนนักเรียนที่ไม่สามารถปริ้นได้นักเรียนก็เขียนลอกโจทย์ลงในสมุดของวิชาพลศึกษานะครับ เดี๋ยวเมื่อสิ้นเดือนหรือว่าจบเดือนหรือว่าจบหน่วย ครูจี๊ดก็จะให้มาส่งกับครูประจำชั้นนะครับ เพื่อเป็นคะแนนให้กับนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ต่อไปสำหรับวันนี้ครูจี๊ดต้องขอลานะครับ พบใหม่กันใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ